สวัสดีครับ เอฟ ซี ชมรมคนรักองุ่น วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการปลูกต้นองุ่น อันนี้พันธุ์ เซซัสเซยาสายพันธุ์จากยูเครนไร้เมล็ด ผลจะออกสี เหลืองอมส้มเมื่อแก่ ผลใหญ่ โดยจะปลูกลง พื้นดินเลย โดยพูนดินขึ้นมา สูงหนึ่งฟุต รัศมีกว้างหนึ่งเมตร รวมเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือสองเมตร โดยใช้ ดินร่วน และ ดินถุงนี้หนึ่งถุงอยู่ตรงกลาง มูลไก่ มูลไก่ใช้ตัวนี้นะครับ มูลไก่ พีภูตะวัน ซึ่งมี มูลไก่และมูลค้างคาวผสมกันอยู่ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ที่เราผสมส่วนผสมเข้าไปตรงกลางนี้เพื่อ ให้ต้นองุ่นเรา เจริญเติบโตได้รวดเร็ว ในช่วงแรก มันจะได้ไม่ชะงักนะครับ เมื่อคลุกประมาณนี้แล้วก็ เจาะรูตรงกลางครับ รูตรงกลางขนาด ลึกเท่ากับ กระถางของเรา เสร็จแล้วลองวางดู ประมาณนี้ให้มัน เลี่ยเลี่ยปากหลุม เสร็จแล้วก็เอา กระถางออกครับ ก็จะได้ แบบนี้ เอาไปวางใส่ครับ วางใส่ไว้กลางหลุมแล้วก็ กลบดินครับ กดเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ดินร่วนเกินไป จะเห็นว่าผมไม่ได้ปลูกลึกนะครับปลูกแค่เสมอปากหลุม เสร็จแล้ว โรยทับหน้าด้วย ใบไผ่ครับ เพื่อเก็บความชื้น ใครมีฟางข้าวก็ใช้ฟางข้าวก็ได้ครับ จะทำให้ ดินเราไม่แห้ง ถ้าดินแห้ง มันจะทำให้แข็งได้ ดินตรงนี้ข้างล่างเป็นดินนาครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรุงดินหน่อย โดยใช้หน้าดินร่วนและ ดินถุงผสมกัน ถ้าใส่ ปุ๋ยหมักลงไปปุ๋ยต้องหมักนะครับ แล้วก็รดน้ำได้ครับ รดน้ำออกมาให้เป็นบริเวณ บริเวณกว้างพอ อันนี้เราไม่ต้องทำบังแดดครับเพราะว่า ต้นนี้ผม วางไว้กลางแดดมาหลายวันแล้ว กำลังพุ่งครับ เซซัสเซีย ใช้เวลาประมาณ หกเจ็ดเดือนก็จะออกผลเลยครับ ตอนนี้ผมจะเลี้ยงกิ่งเคนให้ยาวแค่สี่เมตรพอครับ ซ้ายสองเมตรขวาสองเมตร กิ่งเคนสั้น การทำผลผลิตจะง่ายกว่ากิ่งเคนยาวครับ ถ้ายาวมาก ช่วง แรกๆจะไม่ค่อยดี ไปดีช่วงปลายนะครับ ประมาณนี้นะครับรดน้ำให้ อันนี้เมื่อ ลำต้นขึ้นมาถึงลวด ลวดเส้นแรก เราก็จะเด็ดยอดประมาณก่อนถึงลวดสัก สิบเซน เพื่อให้มันแตกเป็นสอง สองอาร์ม แยกซ้ายขวา แล้วอาร์มมันก็จะแตกเป็นกิ่งแขนง กิ่งแขนงที่อาร์มเราเรียกว่ากิ่งเคน องุ่นเราก็จะโตรวดเร็วนะครับ ใครที่จะปลูกองุ่นก็ ดูวิธีการไปนะครับ อันนี้พูนดินสูงนะครับ ประมาณหนึ่งฟุต จากพื้นดินเดิมเพื่อไม่ให้น้ำท่วม เพราะหน้าฝนแถวรอบๆนี้น้ำจะขัง การรดการรดน้ำ ถ้าตอนเล็กนี้อาจจะลดให้วันละครั้ง ครั้งละประมาณที่ที่ผมลดเมื่อกี้ พอใหญ่ขึ้นมาก็สองวันครั้งได้ แต่ลดให้กว้าง เพื่อให้มันชุ่มรากจะได้วิ่งออกมาหากินได้ไกลๆ ถ้าจะใส่ปุ๋ย ใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ องุ่นเล็ก ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด